นะคะ หน่อไม้สดที่เราต้มใส่น้ำยานางเนาะ ใส่กระชายใส่ตะไคร้ไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย พริกแกงยายจ๋าตำพอแตกๆก็จะมีหอมกระชายตะไคร้นะคะ พริกเนาะ ไม่มีผักบ้านเฮานะคะ ยายจ๋าก็จะมีอันนี้เลยเนาะ อ่า โกเชตนะคะ ก็คือซูกินี่ แล้วก็เห็ดชัมปยง ก็คือเห็ดของที่นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย แกงหน่อไม้น้ำปลาร้านัวๆเด้อพี่น้องจ๋า น้ำยานาง อืม พริกโดด พริกโดดใส่ลงไปเลยจ้า ปรุงรสก็ไม่ยากเลยนะคะ น้ำปลาร้าตามลงไป อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะเวลาตอนตุ๋นตอนที่ต้มหน่อไม้ไว้ยายจ๋าก็ใส่ปลาร้าไปแล้วเนาะ อันนี้รสเก่งใส่หลายแซ่บหลายเด้อ ผู้ใดบ่กิน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ อันนี้รอให้เห็ดสุกจ้า อืม รสชาติอร่อยแล้วนะคะ แกงหน่อไม้สดไม่มีชะอมนะคะ แต่ยายจ๋าจะเอาหญ้าตั๊กแตนใส่ลงไปเลยพี่น้องจ๋า สูตรใหม่ในต่างแดนอืม เรียบร้อย มาค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้นะคะยายจ๋าจะพามากินข้าวเนาะหลังบ้าน แกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง อันนี้ก็ปลาย่างน้ำพริกปลาร้านะคะ หญ้าตั๊กแตน โอ้ย ติดใจหลายกับหญ้าตั๊กแตนเด้อพี่น้อง สดๆกินมื้อแล้วเป็นกำๆเด้อพี่น้องจ๋า อย่างนี้เลยนะคะ <laughs> มามากินด้วยกันเลยนะคะ แกงหน่อไม้เป็นแกงหน่อไม้สดเนาะ ก็ทำเท่าที่เรามีอยู่ที่นี่นะคะ ใส่เห็ดใส่ อ่าลูกฟัก อ่าซูกินี่เนาะ แล้วซ้ำท้ายใส่อะไรเอ่ย มีหญ้าตั๊กแตนก็ใส่หญ้าตั๊กแตนละเนาะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ มา มันกินได้ใส่อะไรก็กินได้หมดเนาะ อืม อืม น้ำปลาร้านัวๆ แกงหน่อไม้
The basement and the and A Pro controller.
ต้องพริกโดดแบบนี้นะ อืม อืม
Oh!
อืม
Oh, papa, kom eens.
เอา เอา
Kom eens.
หญ้าตั๊กแตนใส่ไปแทนตำลึง อืมแทนชะอมเราได้นะเนี่ย
Kom eens.
หอมหอมนะคะ
Oké.
ว่าไปหญ้าตั๊กแตนแกงอ่อมก็น่าจะอร่อย เดี๋ยวว่าไปนะคะ เปลี่ยนเมนูไปเรื่อย เพราะว่าเก็บมาเยอะมาก อืม
In die helikopter.
เหนื่อยๆนะคะ หลังจากเลิกงานมาเนาะ
Maar ik heb ook een basement unlocked, papa.
เจอน้ำปลาร้านัวๆ
Ik heb ook een basement unlocked, papa.
ก็แซ่บแล้ว
Dat is ook,
อืม
dat is ook iets die like uh, dat is iets te doen.
อย่างนี้เลยนะคะ ตุ้ยน้ำพริกของเรา อืม อืม ติดใจจริงๆนะคะ กินไม่เบื่อเนาะ ช่วงนี้ก็จะเห็นยายจ๋ากิน หญ้าตั๊กแตนจุ้ยน้ำพริกปลาร้าประจำนะคะ อืม ซดน้ำปลาร้าหน่อย อืม อืม เจอพริกโดด มันต้องอย่างนี้พี่น้องจ๋า พริกเป็นเม็ดเม็ด หน่อไม้หวานสดกรอบนะคะ ใหม่ๆเลยเนาะ พริกโดด อย่างนี้เด้อ อืม <laughs> แกล้งคนนั่งข้างๆนะคะ อยู่บนไลฟ์สดเนาะ แซ่บเด้อพี่น้องจ๋า อยากลองต้องตุ้ยพริกเยอะๆแบบนี้ อืม บอกเลยว่าแซ่บอืมติดใจนะคะเนี่ย ติดใจนะคะยอดหญ้าตั๊กแตนใส่แกงหน่อไม้ มันก็เหมือนเราเอา ผักสดชะอมอะไรใส่เนาะ อืม อืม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  หาพริกโดดหาพริกโดด หาพริกโดดอย่างนี้ พี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บ อืม อืม สุดยอดสุดยอด คิดถึงบ้านเฮา รสชาติพาเข้า อาหารบ้านเฮาน้ำปลาร้านัวๆ อืม พาเข้าน้ำพริกถ้วยเก่า บรรยากาศหน้าร้อนผักสดๆนะคะพี่น้องจ๋า อืม โอเคนะคะพี่น้องจ๋าจะได้ไม่ให้ ไม่เบื่อกันเนาะ เดี๋ยวเราจะไปกินต่อนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ารับชมรับ อืมเป็นกำลังใจให้ยายจ๋าครัวต่างแดนนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะเดี๋ยวจะมากินต่อกำลังแซ่บเลยพี่น้องจ๋า